สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นพิธีเปิดการตรวจสอบและประเมินผลนะครับการฝึกครูฝึกทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช
เป้าเก็บแผ่น red dot
2568 ผลัดที่ 1 นะครับ
เมื่อสิ้นสุดคำบอกเก็บแผ่นเป้าเก็บแผ่น
ไปดูกันเลยครับ
red dot ให้ผู้ช่วยครูตบเท้ามาด้านหน้า ใช้มือขวาเก็บแผ่นเป้าที่อยู่ด้านหน้าก่อน ต่อจากนั้นเก็บแผ่น red dot ที่อยู่กึ่งกลางกล้องเล็ง เมื่อปฏิบัติเสร็จให้กลับมาชิดเท้า ต่อไปจะสั่งผู้ช่วยครูวางคานฝึกเล็ง
วางคานฝึกเล็ง
เมื่อสิ้นสุดคำบอกวางคานฝึกเล็ง
สำหรับสถานีนี้นะครับก็จะเป็นสถานีคานเล็งนะครับ
ให้ผู้ช่วยครูนำคานขึ้นมาวาง พร้อมกันนั้นใช้มือขวาตบไปที่กระเป๋าหยิบแผ่นเป้าและแผ่น
คานฝึกเล็งนะครับ
red dot ขึ้นมาวาง ต่อไปจะให้หมายเลขหนึ่งให้สัญญาณอึบเพื่อกลับไปอยู่ในลักษณะของท่าตรง อึบ ต่อไปผู้ช่วยครูตามระเบียบครับ ผู้ช่วยครูแถวตรง ซ้ายหัน
หนึ่ง สอง
วิ่งหน้าวิ่ง
สำหรับสถานีนี้นะครับเป็นสถานีบุคคลทำการรบในเวลากลางคืนนะครับ อันดับแรกก็ทำการพรางหน้าก่อนนะครับ ครับ นี้การ ฝึกครับครูทหารใหม่นะครับ ผลัดที่ 1/68 นะครับ สถานีบุคคลทำการรบในเวลากลางคืนนะ กรรมการตรวจสอบเรา ด้วย ตอนนี้ทำการ พรางนะครับ
เอาปืนขึ้นมาถือเลย
หนึ่ง เพื่อดีเป็นหน้า วิธีการเดินเงียบ หมู่หนึ่ง เพื่อดีเป็นหน้า ด้วยวิธีการเดินเงียบ
พร้อมแล้วไปได้
ไปได้
ก็เสนอแนะนะทั้งสองคนนะ พยายามใช้เท้าปลายเท้าอย่างเดียวนะปลายเท้า จุดที่เงียบที่สุด ใช้การวางเรียง ที่เท้า อย่าให้ได้ยิน เปิดปากกันเนี่ย
เท้า สิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้า เมื่อมั่นใจว่าไม่มีสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้าแล้วค่อยวางเท้าลงไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงแนว เข้าใจไหมครับ พยายามทำให้เบาที่สุดและเงียบที่สุด
นี่ครับสำหรับ คนทำการรบในเวลากลางคืนนะครับ
เมื่อถึงแนว
ไปต่อสถานีต่อไปนะครับ สำหรับสถานีนี้ครับสถานีลูกระเบิดขว้างนะครับ
ตั้งคุกเข่าขว้างเตรียมขว้าง ตั้งคุกเข่าขว้างเตรียมขว้างลูกระเบิด
ก็สำหรับสถานีนี้นะครับก็จะเป็นสถานี ลูกระเบิดขว้าง
เท้าซ้ายไปทางข้าง ประมาณหัวไหล่ ปลดสลักนิรภัยปลดสลักนิรภัย เมื่อจะถูกคำสั่ง ปลดสลักนิรภัยให้ทหารใหม่ จับ ลูกระเบิด ลักษณะของมือซ้าย ที่ทางเป้าหมาย ลักษณะมือขวา
กรรมการทำการให้คะแนนไปด้วยนะ
ต่อไป เป็นการ ขว้างระเบิด เมื่อจะสู่คำสั่งเริ่มขว้างให้ทหารใหม่ทวนคำสั่งเริ่มขว้าง หลังจากนั้นให้ทำการ ตัว พร้อมกันนั้น ตั้งขาขวา กลับเข้ามาโน้มตัวไปข้างหน้าพร้อมกับขว้างลูกระเบิด ให้ทหารใหม่ ทำการนับเวลาถอยหนึ่ง สองหลังจากนั้นขว้างระเบิดออกไปในทิศทางเป้าหมาย หลังจากนั้น จังหวะ 1,300 ถึง 1,500 การตาม เริ่มขว้าง
สถานีนี้ก็จะเป็นสถานีบุคคลทำการรบเวลากลางวันครับ
ขั้นตอนที่ 9 คุกเข่า ให้ผู้ปฏิบัติ
ก็บุคคลทำการรบเวลากลางคืนนะครับ เอ้ย สถานีนี้นะครับเป็น บุคคลทำการรบเวลากลางวัน สำหรับสถานีนี้เป็นบุคคลท่ามือเปล่านะในค่าเคลื่อนที่นะในค่าเคลื่อนที่
ให้ครูทหารใหม่ ให้ทหารใหม่ ใช้เท้าขวา ย้ำตัว ส่วนหนึ่งของร่างกาย
สำหรับสถานีนี้ครับก็จะเป็นสถานีนะครับหีบเล็งคานเล็งนะครับ
สำหรับสถานีนะครับสถานี เล็ง
ครูก็ทำการเล็งนะครับในสถานี หีบเล็งนะครับหีบเล็ง เพื่อปรับศูนย์นะครับเพื่อการเล็งที่แม่นยำนะครับ ก็สำหรับสถานีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสถานีถอดประกอบ อาวุธนะครับปลยแบบทาโวนะครับ นี่ปลย ทาโวนะครับทำการประกอบนะครับถอดประกอบเพื่อทำความสะอาดนะครับ
ดึงลูกเลื่อน เพื่อนปืน 6ปลดแหบ ออกจากที่โคนน้ำเลื่อน 7ปลดสลักยึดลูกเลื่อนจากขวาไปซ้าย 8ดึงลูกเลื่อนออกจากที่โคนน้ำเลื่อน 9ดึงเข็มแทงชนวน เข็มแทงชนวนออกจากลูกเลื่อน ออกจากที่โคนน้ำเลื่อน ต่อไปจะให้ครูประกอบปืนนะครู ประกอบปืน นำเลื่อนให้มา 2ใส่ลูกเลื่อนไปที่โคนน้ำเลื่อน 3 จากคว่ำลง แล้ว ปากขึ้น 4ใส่สลักยึดลูกเลื่อนจาก ซ้ายไปขวา
ครับตอนนี้ครูก็ได้ทำการประกอบนะครับ ถอดแล้วก็ต้องประกอบนะครับยังไงก็ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆทหารใหม่ผลัดที่168ทุกนายนะครับ
5
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับตอนนี้ครูทุกคนนะครับ
นำแกน
พร้อมนะครับพร้อมที่จะ
ใส่ในชุดโคนน้ำเลื่อน
ฝึกพวกเรานะครับยังไงก็ให้พวกเราเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ เพื่อจะมารับใช้ชาติด้วยกันนะครับ
โคนน้ำเลื่อน
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับทุกคน
ขาไปซ้าย จากซ้ายไปขวา
หน่วยฝึกทหารใหม่ปตอ 2004 ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆนะครับทหารใหม่ ผลัด 1/68 นะครับทุกนายนะครับ
สำหรับแผนกอาวุธศึกษา
อย่างพร้อมประกอบครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ